สวัสดีค่ะ เด็กๆพบกันอีกครั้งนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้นะคะคุณครูนะคะ จะมาสอนเด็กๆฝึกอ่านคำศัพท์นะคะ ภาษาอังกฤษในหมวดสัตว์นะคะ ก่อนอื่นเด็กๆช่วยคุณครูสะกดกันก่อนนะคะะพูดตามคุณครูค่ะ A N I M A L animal สัตว์นะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคำศัพท์ที่เกี่ยวกับสัตว์ในวันนี้นะคะ มีคำศัพท์ว่าอะไรบ้างนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปพบกันเลยค่ะอ่าเด็กๆดูคำศัพท์คำแรกนะคะ เด็กๆหลายคนเห็นแล้วเห็นไหมคะอ่าตัวอะไรเอ่ย บางคนทราบเลย ตัวอะไรคะอ่าจระเข้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเด็กๆสะกดนะคะ ตามคุณครูนะคะะพูดตามค่ะ A L L I G A T O R alligator จระเข้อีกครั้งนะคะ เด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ A L L I G A T O R alligator จระเข้เด็กๆสังเกตดูนะคะ ถ้าตัวอักษรนะคะ ที่อยู่ข้างหน้าคำที่อยู่ข้างหน้าตัวอักษรสีเหลืองนี่นะคะ จะเป็นตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ส่วนตัวที่อยู่ข้างหลังนี้นะคะ จะเป็นตัวอักษรตัวพิมพ์เล็กนะคะ เวลาอ่านออกเสียงอ่านออกเสียงเหมือนกัน แต่เวลาเขียนเขียนจะไม่เหมือนกันนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูคำต่อไปเลยนะคะ มีมาว่ายังไงคำต่อไปนะคะอ้าวเด็กๆดูซิเป็นตัวอะไรเอ่ยอ่ามดนั่นเองนะคะอ่าเด็กๆเดี๋ยวช่วยคุณครูสะกดนะคะ พูดตามเลยค่ะ A N T Ant มด อีกครั้งนะคะ เด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ A N T Ant มดอ่าเดี๋ยวคำต่อไปเลยนะคะ ดูสิคะ เป็นสัตว์อะไร อ้าว อะไรคะ ตัวอะไรเอ่ย มีปีกด้วย ค้างคาวอ่าคำว่าค้างคาว มีตัวอะไรบ้าง อ่าเด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ B A T bat ค้างคาว อีกครั้งนะคะ พูดตามคุณครูค่ะ B A T bat ค้างคาว คำต่อไปเลยนะคะ มาดูค่ะอ่าเป็นรูปอะไรคะ หมีนั่นเองอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะว่าคำว่าหมีนะคะ มีตัวอะไรบ้าง อ่านว่ายังไงนะคะอ่าเด็กๆพูดตามคุณครู B E A R bear หมี อีกครั้งนะคะเด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ B E A R bear หมี อ่ามาดูคำต่อไปเลยนะคะ คำต่อไปอ่าเด็กๆดูซิเป็นรูปอะไรคะ อ้าวผึ้งนั่นเองใช่ไหมคะอ้าวคำว่าผึ้งเด็กๆดูนะคะ มีตัวอะไรบ้างอ่ะเด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ B E E B ผึ้ง อีกครั้งนะคะเด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ B E E B ผึ้ง ต่อไปนะคะเด็กๆดู รูปต่อไปเป็นรูปอะไรคะ รูปนกใช่ไหมอ่านกภาษาอังกฤษว่ายังไง พูดตามคุณครู B I R D bird นก อีกครั้งนะคะพูดตามคุณครูค่ะ B I R D bird นก ต่อไปเลยนะคะ อ้าวเด็กๆดูเป็นรูปอะไรเอ่ยแมวอ่าแมว ภาษาอังกฤษว่าไงอ่ะพูดตามพร้อมกัน C A T cat แมว อีกครั้งนะคะเด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ C A T cat แมว ต่อไปเลยนะคะ อ้าวเด็กๆดูเป็นรูปอะไร แม่วัวเด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ C O W cow แม่วัว อีกครั้งนะคะเด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ C O W cow แม่วัว อ่าต่อไปเลยนะคะเด็กๆรูปอะไรคะ รูปปู เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าปูสะกดยังไง พูดตามครูค่ะ C R A B crab ปู อีกครั้งนะคะ C R A B crab ปู ต่อไปค่ะเด็กๆดูอันนี้เป็นรูปอะไรคะ รูปกวางนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคำว่ากวางมีตัวอะไรบ้างนะคะ อ่านว่ายังไงพูดตามคุณครูค่ะ D E E R deer กวาง อีกครั้งนะคะเด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ D E E R deer กวาง อ่าเด็กๆมาดูตัวต่อไป อันนี้เป็นรูปอะไรเอ่ย รูปสุนัขใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะ สุนัขภาษาอังกฤษว่ายังไงนะอ่าเด็กๆพูดตามคุณครู D O G dog สุนัข อีกครั้งนะคะ เด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ D O G dog สุนัข อ้าวต่อไปค่ะ เป็นรูปอะไรเอ่ย รูปเป็ด เห็นไหมคะ เด็กๆเห็นเป็ดกาบกาบไหมคะ อ้าว พูดตามคุณครูค่ะ D U C K duck เป็ด อีกครั้งนะคะ เด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ D U C K duck เป็ด ค่ะ เด็กๆคำต่อไปนะคะ อ่าเด็กๆดูนะ เป็นรูปอะไร สัตว์อะไรอยู่ในน้ำคะ ตัวอะไรเอ่ยว่ายอยู่ในน้ำ ปลานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านออกเสียงกันนะคะ อ่าเด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ F I S H fish ปลา อีกครั้งนะคะ พูดตามคุณครูค่ะ F I S H fish ปลา อ้าว สัตว์ตัวต่อไปค่ะ เด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ F O X fox สุนัขจิ้งจอก อีกครั้งนะคะ พูดตามคุณครูค่ะ F O X fox สุนัขจิ้งจอก อ้าว สัตว์ตัวต่อไปเลย เด็กๆทราบไหมคะว่าเป็นอะไร ตัวนี้คือแพะนั่นเอง อ่า เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าแพะ คำว่าแพะนะคะ มีตัวอะไรบ้าง อ่านว่ายังไง เด็กๆพูดตามคุณครู G O A T goat แพะ อีกครั้งนะคะ พูดตามคุณครูค่ะ G O A T goat แพะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆ คำศัพท์ที่ได้เรียนรู้กันในวันนี้ไม่ยากเลย เด็กๆหลายคนทราบแล้วด้วยนะคะ และเด็กๆช่วงนี้นะคะ อากาศเย็นนะ เด็กๆรักษาสุขภาพของร่างกายด้วยนะคะ ช่วงนี้ยังหนาวอยู่เลยนะคะ ทำร่างกายให้อบอุ่นนะคะ พยายามอย่าทานของเย็นๆนะ น้ำเย็นๆพยายามอย่าทานนะคะ เดี๋ยวจะไม่สบายเอานะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีคำศัพท์มาสอนเด็กๆอีกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ